สวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ทางแอดมินนะครับมีข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเล่าในส่วนของประเด็นนะครับของทางมาดามคนดังนะครับ ก็คือมาดามนะครับ ท่านนี้ FC ของทางบอสบิ๊กนะครับหลายๆท่านหลายๆคนก็จะพอรู้จักนะครับ ในนามของทางมาดามปากแดงนะครับผมเอาง่ายๆเลยครับ อักษรย่อคิมนะครับ เอาตรงๆเลยนะครับ ไม่ต้องอ้อมค้อมนะครับ คือก่อนหน้านี้นะครับ ทางมาดามคนนี้นะครับ จะมีการออกมาโพสต์ออกมาไลฟ์สดนะครับ ก็คือด่าบอสบิ๊กนะครับพาดพิงขออภัยครับ พาดพิงถึงบอสบิ๊กนะครับ หรือว่าด่าบอสบิ๊กไว้ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก่อนหน้านี้ แล้วถ้าย้อนไปอีกนะครับ ย้อนไปอีก มาดามคนนี้นะครับ เคยนะครับ มีประเด็นนะครับ ด่าทั้งเกี่ยวกับการเมืองแล้วก็มีการหมิ่นเบื้องสูงด้วยนะครับ ล่าสุดนะครับทางเพจของทางแม่นิกกี้นะครับ ก็คือเพจนิกกี้ขยี้ข่าวนะครับ ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็โพสต์ถึงประเด็นนี้ด้วย เรียกได้ว่ามาดามปากแดงเตรียมงานเข้านะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ทางช่องเล่าข่าวบ้านทุ่ง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจนิกกี้ขยี้ข่าวนะครับ ทางแม่นิกกี้โพสต์ไว้แบบนี้ครับ บอกว่าใครมีคลิปหรือโพสต์คิมนะครับหมิ่นเบื้องสูงนะครับ รบกวนส่งมาด้วย และใครเคยซื้อครีมของคิมนะครับ ส่งข้อมูลมาเดี๋ยวให้ทีมทนายใส่ใจคิมเป็นพิเศษนะครับ อักษรย่อคิมครับแอดมินเองก็ไม่รู้นะครับว่าคิมไหนเพราะว่าก็มีหลายคิมนะครับ แต่นะครับที่แน่ๆนะครับ มีประเด็นหลักๆเลยนะครับ2ประเด็นที่ทางแม่นิกกี้นะครับ ก็คือกำลังขอหลักฐานนะครับ ถ้าใครมีหลักฐานก็ให้ส่งมานะครับ ประเด็นที่1ก็คือเรื่องนะครับหมิ่นเบื้องสูงนะครับ ก็ค่อนข้างหนักนะครับ เรื่องนี้ ประเด็นที่2นะครับ มาดามคนนี้เคยมีการขายครีมนะครับ แล้วก็มีการเปิดเผยต่อมาว่าครีมนะครับไม่มีอย.หรือเรียกง่ายๆก็คือครีมเถื่อนนะครับ ก็จะมีประเด็นนี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่ FC นะครับเห็นโพสต์ของทางแม่นิกกี้ก็มี FC นะครับส่งข้อมูลให้ด้วยนะครับ ส่งข้อมูลให้ทางแม่นิกกี้นะครับ ซึ่งทางแม่นิกกี้ก็ได้มีการคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ว่าแม่นิกกี้เองก็โดนนะครับโดนแซะก่อนนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นก็คงไม่ไปใส่ใจขนาดนี้หรอกนะครับ ประมาณนี้แล้วก็เลยมี FC นะครับมีการเข้าไปคอมเมนต์แล้วก็ ส่งนะครับเป็นคลิปนะครับ บอกว่าเป็นคลิปที่ทางมาดามนะครับขายครีมนะครับ ก็พูดได้ง่ายๆก็มีการส่งหลักฐานให้แล้ว แต่ว่าทางแม่นิกกี้นะครับ ผมจะดำเนินการต่อยังไงนะครับ ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยหรือว่าอัปเดตออกมานะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับเพิ่งออกมาโพสต์ถึงประเด็นนี้แล้วก็ขอหลักฐานจาก FC นะครับใครมีหลักฐานให้ส่งเข้าไปกำลังรวบรวมหลักฐานนะครับ มาดามคนดังนะครับ จากก่อนหน้านี้เคยด่าบอสบิ๊กไว้ แต่ล่าสุดไม่ใช่ประเด็นของบอสบิ๊กนะครับ แต่จะโดนนะครับจ่อโดนจับนะครับ เรื่องหมิ่นเบื้องสูงแล้วก็การขายครีมก่อนหน้านี้นะครับผมถ้าหากว่ามีการอัปเดตนะครับในเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวทางแอดมินเอามาอัปเดตมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ